นั่นน่ะ
อีกเพลงไหนนี่เพลงนี้
ตัวนั้นติดเลย
เฮ้ย
ตายก็วนน่ะ
รอสายแบบว่าให้รอ อะ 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 ไม่อะ ปิดไว้
279
ได้ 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 ได้
08
ลาดข้าวไปเอาผู้น้องที่โยกก็ไม่ได้ กีกับมึงออก
เอี้ยเราเลยยิ้มหวานแล้วมันมา
ราคาค่าบริการ 130 บาท
ก็จะส่งเรียบร้อยแล้ว
ราคากับค่าบริการ
ไม่ ไม่ ไม่
เนี่ยพอมันฝากรถนี่จ่ายค่ารถเอาเลย
ไม่ ไม่บวกค่าส่งของมันเนียน
ราคาค่าบริการ มันเขียนตั้งราคา
คือมันส่งใส่รถให้
ส่งฟรีเหรอ
ไม่รู้ มันเขียนราคาค่าบริการ
มันส่งใส่รถให้ เราไปตั้งมาเก็บมือ
โทรไปถามมันเลย
ค่าบริการ
หัวชนโตอันเลย เดี๋ยววันก้มๆ เครื่องมึงนี่บ่เครื่องไอ้ก้า
เบอร์โทร
หยิบได้ชั่วโมงเลย
เสียงรอสาย อ่ะ เดี๋ยวอะ
ต้องเล่โรงงาน
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ได้
อะ อะ อะ
โตก็ผู้จัดการเลยเลย
มีสองเบอร์นะ 082
ก็มีน้องที่อยู่ก็ไม่ได้ มีกับข้าวไปจนว่า
ได้ล่ะ
เต็มเพื่อเต็มแล้ว
เต็มแล้วล่ะ แล้วเผื่อเพิ่งเปลี่ยนก่อน
เห็นหลอกไหม ไม่ได้หยุด
นี่เหรอ อีขี้ว่ะ เผืองเว้ย
ฮะ เออ
ได้รางวัลเลย สักทีก่อน
ไปหลักสอนในเพลงเบอร์นี้ไง เฮ้ย เขาอยู่หาอยู่การเด้อละเบอร์ลูกชิ้นนี่ ไม่เลย กูไปหลักไว้ในกูเลยเนี่ย ไม่บอกมันเลยเบอร์กูเนี่ย
ครับไปสักที ทั้งตลาดนัดนั่นแหละหากันแต่เบอร์โทร
เจ้าของตลาดน่ะเอาถุงยางมาโยนเลยหาเบอร์น่ะ
เจ้าของมันน่ะ เจ้าของตลาดเอง
แบบว่าให้รอ
เจ้าตลาด เจ้าตลาดเบอร์ก็ที่ตลาดนั่นแหละ แต่ว่านั่นแหละคือ
เสียงใจบอกว่า
เออ ตามเจลเขาคิว
เข้าสู่บริการ
มากันตรงนี้
ในเด่น
โอ้ย นี่จะเอาเบอร์ไว้เลย
เนี่ยมา
มาโยก็
นั่นแหละ
ใส่สื่อกับเบอร์โทร
แต่ว่าน้ำจิ้มเราร้อย น้ำจิ้มมันนี่เลย
คือเราทำน้ำจิ้มมาเลย รสชาติไหน ไม่มี
คือต้องการเลยลูก เลยนะ ตุ้งเลย ตุ้งแพ็คมานะ
ตุ้งหรอกเลย
เราต้องการเลย
ตุ้งเพื่ออะไรล่ะ ไก่เดี๋ยวมึงไปเห็น
สีเขียว
อันนี้ที่อะไรเหรอพี่กระเดีย
นี่ก็ตัวนึงคือสีเขียวเหมือนกัน แต่เราไม่แลตอนนั้นคือมันสี
แต่ว่า
มันยังไม่เบอร์โทรนะ
MR นี่ไม่รู้ ไม่รู้ร้อยว่านัวเบอร์นี่มันดังว่าเพื่อนนี่เบอร์
นี่ดังว่าเพื่อนใน
ในเว็บ
เฮ้ย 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 ระวังนะ
อันนี้พอเทิร์นลงในนี้ก็บอกว่ามันเบอร์
เบอร์นี้ร้อยกว่า เบอร์นี้
พออยู่แค่มือนะ ดงก็เรา
ดีมาก
เออ อุ้ม